โอเคครับ นะก็สวัสดีครับพวกเราก็จะมาเรียนเรื่องนะกายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยา นะครับวิชากายวิภาคศาสตร์คืออะไรนะครับ นี่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า anatomy นะอาจจะพูดทับศัพท์กันไปเลย anatomy anatomy นะก็เป็นวิชาที่ศึกษาเรื่องของโครงสร้าง นะโครงสร้างอย่างที่เราเห็นรูปร่างหน้าตานี่แหละ นะทั้งหมดของร่างกายเลย นะแล้วก็ศึกษาว่า อวัยวะต่างๆนะมันอยู่ตรงไหนทำหน้าที่อะไร นะครับ อันนี้เราเป็นการทำเรียนรู้ความเข้าใจในเรื่องของตัวเรามากขึ้น นะครับจริงๆวิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ยก็จะมีเยอะมากจะแบ่งเป็น gross anatomy หมายถึงว่าเราเราเรียนชิ้นใหญ่ๆเลยอาจารย์เคยได้ยินตึก gross ตึก gross ไหม เวลานั่นไปผ่าศพเขาจะมีตึก gross เขาเรียกตึก gross ซึ่งเป็นตึกที่เป็นอาจารย์ใหญ่นอนอยู่นักศึกษาแพทย์นักศึกษาพวกเราต้องไปผ่าศพไปเรียนรู้จากท่าน นะตึก gross
ต้องผ่าศพด้วยใช่ไหม
ครับตอนผมเรียนต้องผ่าศพหมดเลย
น่ากลัวเหมือนกัน
<laughs> นะฮะ นะแล้วเราต้องแบ่งเป็นระบบนี้ระบบ ก็จะมีบางการกายวิภาคยังมีหลายหลายหลายแบบมากนะเรียนแบบชิ้นใหญ่ๆเลยหรือเรียนลงไปชิ้นเล็กๆข้างในส่องกล้องเข้าไปอีกมีเยอะเราเรียกว่าจุลกายวิภาคศาสตร์นะหรือ histology อันนี้ต้องใช้กล้องส่อง แต่ถ้าเรามองเห็นด้วยตาเปล่าเราเรียกว่า gross anatomy คือผ่าแล้วเห็นเนื้อหนังกระดูกอะไรพวกนี้นะครับสมองอยู่ตรงไหนตรงไหนอันนี้เรียก gross นะครับอันนี้จะเล่าให้ฟังคร่าวหรือบางทีก็มีวิชาว่าด้วยเรื่อง ประสาทกายวิภาคเรียนเฉพาะสมองระบบประสาททั้งหมด นะเส้นประสาทอยู่ตรงไหนอย่างไรเรียน เฉพาะเจาะจงลงไป นะครับเรียนละเอียดมากขึ้น แล้วก็ไปเรียนเรื่องบางทีก็แบ่งเป็นพัฒนากายวิภาคศาสตร์ developmental anatomy ก็คือไปดูเรียนรู้ว่าตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยมันเป็นยังไงพัฒนาการมายังไงเซลล์ตัวนี้มนุษย์เราโตขึ้นมาอย่างไรมีอะไรขึ้นมาก่อนนะพัฒนาการขึ้นมาอย่างไร นะอันนี้ก็มีหลายวิชา แต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนของเราเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสิบระบบกว้างๆแล้วเราจะแบ่งเป็นระบบระบบเพื่อที่จะง่ายในการจำและเข้าใจการทำงานของแต่ละระบบ ระบบที่เราศึกษาอันแรกก็คือระบบ integument หรือระบบปกคลุมร่างกายอะไรที่ปกคลุมร่างกายเราก็ ผิวหนังนะเราต้องศึกษาว่าผิวหนังมันเป็นยังไง นะผิวหนังมีขนมีเล็บแต่ละส่วนพวกนี้มันทำหน้าที่อะไรเรามีความสำคัญต่อเราอย่างไร แต่อาจารย์คงไม่ลึกมากนะเอาให้หลักๆระบบที่สำคัญที่สุดคือกระดูก Skeletal System นะเราต้องรู้ว่าโครงสร้างกระดูกเราเป็นยังไง กระดูกข้อต่อโดยเฉพาะกระดูกแต่ละชิ้นทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนทำอะไรนี่แหละ กล้ามเนื้อสำคัญไหม สำคัญนะ muscular system ต้องเรียนรู้จุดเกาะการทำงานของเขา อยู่ตรงไหนตำแหน่งไหน นะฮะยิ่งพวกเราต้องมีวิชาจริงๆมันมีวิชาเขาเรียก surface anatomy คือคำแล้วคำแล้วบอกได้ว่าอยู่ตรงไหน วิชาคลำ จับจากข้างนอกแต่จินตนาการว่ารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไบเซปอยู่ตรงนี้นะ นะรูปร่างแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะตรวจตรงไหนอ่ะเราจะรู้ได้ไงไบเซปอยู่ตรงไหนใช่ไหม เป็นวิชาคลำ คลำให้โดนเอ็นคลำให้โดนกล้ามเนื้อมัดอยู่ตรงไหนกระดูกชิ้นนี้วางอยู่ตรงไหนไอ้ปมกระดูกนี้มันชื่อกระดูกอะไรเทียบกับกระดูกตรงนี้ นะถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เราจะเข้าใจโรคเราเข้าใจวิธีการรักษาซึ่งจะไม่ยากแต่ถ้าไม่มีเบสิกพื้นฐานก็พูดอยู่เงี้ยเราก็จะงงอยู่เงี้ยนะครับ ระบบประสาทสำคัญไหม สำคัญแต่พวกเราเนี่ยก็จะนวดการนวดของเราจะไปไปกระตุ้นระบบประสาทด้วยแต่ขณะเดียวกันเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำลายระบบประสาทได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเส้นประสาทที่มันแทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อตามข้อต่อ นะครับพวกเราไม่รู้ถ้าเราไม่รู้สรีระเราก็จะไปกดไปทำลายเขา แต่ถ้าเรานวดด้วยความเหมาะสมกลับไปช่วยรักษาไปกระตุ้นอาการชาทุเลาลงอาการอ่อนแรงที่ดีขึ้น นะอาการปวดหายไปก็คือไปกระตุ้นระบบประสาทนั่นเอง นะต้องเพราะฉะนั้นกระดูกกล้ามเนื้อระบบประสาทและที่สำคัญอีกตัวหนึ่งระบบการไหลเวียนโลหิต ปัจสิ่งที่เราไปนวดได้โดยตรงคือเรากดปล่อยกดปล่อยตรงกล้ามเนื้อก็คือทำให้เลือดมัน ถ่ายเท อ่า circular system นะการไหลเวียนของเลือดของเราคล่องตัวในเลือดก็จะมีสารอาหารมีออกซิเจนไปช่วยทำให้เซลล์ของเราทำงานได้เป็นปกติเป็นอาหารนั่นเองขณะเดียวกันถ้ามีของเสียมีการบาดเจ็บอยู่ เลือดการไหลเวียนของเลือดก็จะช่วยเอาของเสียไปทำลาย นะเข้าไปในขบวนการทำลายของร่างกายนั้นร่างกายของเราเป็นไง perfect มากมีโรงงานทุกอย่างเลย มีทั้งผลิตมีทั้งซ่อมมีอะไรอยู่ในตัวเสร็จ นะครับ นะพวกเรานี่รถพวกเรา รถเสียต้องเอาไปให้ร้านอื่นซ่อมแต่จริงๆแล้วร่างกายเราซ่อมเองตัวเราเอง นะเพียงแต่เราจะดูแลเขาอย่างไรเป็นโรงงานขนาดใหญ่มากนะครับสมบูรณ์ ระบบทางเดินอาหาร digestive system อันนี้เราก็ต้องรู้คร่าวๆบ้างว่าระบบของเราเข้าไปยังไงบ้างมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปากคอนะฮะเข้าไปจนถึงหลอดอาหาร นะถึงหลอดอาหารต่างๆค่ะสวัสดีค่ะเชิญ
มาสวย
นะครับก็ ต่อมน้ำลาย
มาโชว์แล้วมาเรียนเนี่ย
อ่า
มามาเดินแบบแล้วมาเรียน
อ่า นะครับระบบทางเดินอาหารก็สำคัญนะ เซลล์ทุกเซลล์จะทำงานได้ก็ต้องมีอะไรครับ มีอาหารถูกไหมต้องมีอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยง นะครับเราจะอยู่ชีวิตอยู่ได้ต้องมีอาหารเพราะฉะนั้น digestive นะ digestive system นะก็เราก็จะต้องมาศึกษาแต่ละส่วนนะครับในเชิงจริงๆมันละเอียดมากแต่ก็คงจะตัดเอาสำคัญสำคัญจะเร่งให้เร็วนิดนึงแต่จะไปเน้นเรื่องระบบข้อต่อกระดูกนะครับกล้ามเนื้อระบบไหลเวียนโลหิตและระบบประสาทสี่ระบบที่เราจำเป็นกับเราแต่โรคแต่ระบบอื่นเราก็ต้องเชื่อมโยงให้ได้ นะครับ บางครั้งเราก็จะเกิดปัญหามันเชื่อมโยงไม่ได้ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ ระบบทางเดินหายใจสำคัญไหม สำคัญมากๆเลย เซลล์ทุกเซลล์จะต้องใช้ออกซิเจน ต้องขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป เพราะฉะนั้นถ้าระบบทางเดินหายใจเราบกพร่อง แน่นอนมันก็เชื่อมโยงทำให้ระบบอื่นเสียหายไปด้วย ทุกอย่างเราทุกระบบต้องทำงานเป็นประสานกันนะครับ เป็น เชื่อมโยงกันทั้งหมด ระบบใดระบบหนึ่งจะจะเสียไม่ได้ ก็เหมือนธาตุของเรา ถ้าธาตุดินลมน้ำลมไฟก็จะต้องสมดุลกันทั้งหมด ก็หลักเดียวกัน แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็จะเจาะลึกลงไปเรียนเป็นระบบ ระบบขับถ่าย กินไปแล้วก็ต้องถ่ายนะฮะ ขับถ่ายปัสสาวะนะ ก็มีไต มีท่อไตนะครับ มีกระเพาะปัสสาวะ เราก็ต้องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ นะครับ ต่อมไร้ท่อ อันนี้ จริงๆแล้วเป็นต่อม เป็นส่วนที่สำคัญแต่ควบคุมระบบไร้ร่างกายได้เหมือนกัน จะมีสารเคมีบางตัวที่ไปควบคุมทั้งระบบ โรคเราหลายๆโรคทุกวันนี้เกิดจากต่อมไร้ท่อ เช่นฮอร์โมนต่างๆนะ ฮอร์โมนต่างๆเป็นตัวควบคุม อวัยวะดีแล้ว เส้นประสาทดีแล้ว กระดูกดีแล้ว กล้ามเนื้อดีแล้ว แต่ปรากฏว่าต่อมที่มาควบคุมหรือต่อมไร้ท่อพวกนี้ไม่ทำงานหรือทำงานผิดปกติ ก็ทำให้ร่างกายเพี้ยนเป็นโรคได้เหมือนกัน นะ เชื่อมโยงหมด โดยเฉพาะผู้หญิงเราต่อมไร้ท่อ นะ ก็ ก็จะมีต่อมเกี่ยวกับต่อมมดลูก ต่อม อ่า ต่อมที่มดลูกก็คือต่อมรังที่รังไข่จะสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมา ก็มีผลต่อร่างกายเรา ทำให้เราเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับ นี้เวลาที่เราศึกษากายวิภาคเนี่ย เราจะมีท่า anatomical position คือเขาจะเขาจะมีการอ้างอิงนะครับ เขาจะจัดท่าอย่างนี้ เอาคนเรานะ ยืนแล้วผ่าเป็นสองซีก เรียกว่าด้านหน้ากับด้านหลัง เวลาเราศึกษาเราอ้างอิงบอกด้านหน้าคือ คือเราเราเรามองจากตรงกลางขึ้นไปเป็นด้านหน้า นะทางนี้ด้านหน้า ด้านหลังก้นนี่อยู่ทางด้านหลังนะสะบักอยู่ทางด้านหลัง นะอันเป็นการแบ่งให้เรียกเป็นชื่อเรียก เวลาเราพูดอ้างอิงถึงกันเราจะได้รู้นะ อะไรอยู่อันไหนอยู่ด้านหน้า อันไหนอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็เวลายืนนะครับ ยืนกลางแขนเอานิ้วก้อยอยู่ด้านใน นะเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงข้อศอกด้านนี้เราเรียกว่าด้านใน ส่วนด้านนอกก็อยู่ด้านนี้ นิ้วโป้งอยู่แนวด้านนอก นะเราจะชี้อย่างนี้เป็นหลัก นะ แล้วก็แบ่งตรงกลางออกมา แล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งคือแบ่งแข่งครึ่งเลย เรียก sagittal plane แบ่งครึ่งเลย มีซ้ายมีขวา นะครับ ก็เป็นตัวแบ่งเพื่อที่ให้เราเรียกแล้วก็ศึกษาได้ง่ายขึ้น เรียกระนาบของร่างกาย นะ มี median plane sagittal plane อันนี้ไม่ต้องจำ ก็คือแบ่งเป็นด้านหน้าด้านหลังเป็นซ้ายเป็นขวา แบ่งเป็นแล้วก็แบ่งอะไรเป็นท่อนบนท่อนล่าง อย่างนี้ครับนี่ฮะ เห็นไหม เหมือนเอาอะไรมาผ่าแบ่งซ้ายแบ่งขวาอันนี้แบ่งท่อนบนท่อนล่าง อันไหนอยู่ท่อนบนอันไหนอยู่ท่อนล่างนั้นเราก็จะศึกษามันละเอียดตัดเป็นชิ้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 นได้เลย นะฮะว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับเห็นไหมเขาเรียกอันนี้ถ้าเรียก transverse section อันนี้ sagittal section แบ่งซ้ายขวา frontal section ก็แบ่งหน้าหลัง นะแบ่งครึ่งเลย จับเราผ่าออก นะมันมีวิดีโอกายวิภาคอยู่ตัวหนึ่งไว้จะเอาให้ดู ผ่าสดๆเลย ผ่าให้เห็นเลยว่าเอ้ยกระเพาะอะไรยังไง นะคนนักศึกษานั่งดูเต็มเลยแต่ละคนยี้กันหมดเลย คนตายเขาก็ปิดหน้าไว้ผ่าสดๆเลยครับ เดี๋ยวไว้เรียนตรงนี้ก่อนเราไปดูตรงนั้นนะ เราไม่ได้ไปผ่าเองเราก็ต้องเรียนไปดูว่าเขาผ่าแล้วเป็นอะไรมดลูกยกออกมาเป็นเห็นลงมาเลย ผ่าตัดมดลูกผ่าลำไส้ผ่ากระเพาะออกมาดึงให้เราดูเลย นะอันนี้ก็จะน่าก็จะสนุก <laughs> อ้าวสนุกไม่สนุกอ่ะ นี่ปกติก็จะมีคำเรียกต่างๆด้านหน้าด้านหลังภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องไม่ต้องสนใจถ้าถ้าจะถ้านักศึกษาแพทย์เราต้องท่องหมด posterior anterior superior inferior นะครับ deep ลึกอะไร internal external อะไรต่างๆเป็นชื่อภาษาอังกฤษหมดเป็นทับศัพท์ไม่ต้องพวกเราไม่เป็นไรแล้วก็การเคลื่อนไหว การงอ flexion extension เร็ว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  บันทึกเทปอยู่เร็ว กางแขน abduction นะฮะ
วันนี้เลิศเลยมาเด็กหญิง
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไป YouTube
เด็กหญิงองุ่น
นะฮะ อันนี้ก็เป็น เป็น action ของร่างกาย การ rotation ก็คือหมุน abduction กาง ใช่ไหม อ่า supination ก็คือเนี่ยหมุนขอมือซุปขอซุปขอซุปหน่อย ใครจะขอมือขอซุปโดยคว่ำมือไม่ได้ต้องซุปอ่า supination ซุป อันนี้ pronation คว่ำซุป นะ flexion คืองอ extension คือเหยียด นะฮะอันนี้ก็ให้คร่าวๆ circumduction ก็คือหมุนอย่างเงี้ย cir circle หรือ circum หมุนนะฮะอันนี้ก็เป็นท่าของเขา อ่า แล้วก็เราก็จะแบ่งเป็นส่วนต่างๆของร่างกายก็นะจะแบ่ง ก็จะข้ามไปแล้วก็พูดถึงโพรงในร่างกายของเรานะครับในร่างกายของเราก็จะมีช่องว่างอยู่ นะโพรงทางด้านหน้า นะฮะถ้าเรามาผ่าออกมาแล้วโพรงที่อยู่ข้างในด้านด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโพรงช่องอก ช่องว่างเห็นไหม เอาเราเอาในอกมีอะไรอยู่โพรงช่องอกนี่มีอะไรอยู่ มีหัวใจปอดใช่ไหมหัวใจกับปอดเป็นหลักโพรงช่องอก นะครับแล้วก็หลอดลม นะยังไงนี่ไงโพรงนี่ไง เห็นไหมครับโพรงเป็นโพรงเลยไหม นะอันนี้คือโพรงด้านหน้า นะครับ แล้วก็อะไรอีกโพรงอะไรอีกโพรงอะไรอีกโพรงมดลูก โพรงมดลูกองเชิงกรานก็ได้นะครับเห็นไหมก็เป็นที่อยู่แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ โพรงที่ช่องว่างช่องท้องเห็นไหมก็ดูจากสรีระร่างกาย นะ abdominal เราเรียก เล่มกายวิภาคพวกเรายังไม่มีเลยจันตอนนั้นมีพวก ขายหมดไปนานแล้วตอนหลังก็ต้องดูพวกเราจะเอาไหมถ้าเราต้องไปทำมา แล้วก็นะช่องเชิงกรานเห็นไหม pelvic cavity เราเรียก cavity cavity คือช่องว่าง นะครับ cavity คือช่องว่าง ซึ่งจะประกอบไปด้วยเป็นไงฮะกระเพาะปัสสาวะลำไส้ตรงมดลูกรังไข่เต็มหมดเลยเราก็แบ่งเป็นส่วนๆเพื่อจะง่ายในการจำเช่นเราบอกว่า อะไรมันอยู่ตรงโพรงมดลูกอยู่ตรงโพรงโพรง โพรงในท้องเราก็จะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นะฮะเป็นเป็นเป็นใช้เป็นที่เรียกอ้างอิงนั่นเองนะครับ นะอันนี้ก็มาดูโพรงต่างๆนี่ทางด้านหลังจะเป็นอะไรโพรงของอะไรครับตัวนี้ cranial cavity คือโพรงสมองถ้าเอาเนื้อสมองออกก็จะเป็นกลวงใช่ไหม นี่เอากระโหลกออกมานี่เปิดได้นะเปิดได้ก็จะกลวงไปล้วงเล่นได้เลย นะครับ <laughs> ล้วงเล่นได้เลย ล้วงเล่นอันนี้นะเราไปล้วงจริงไม่ได้นะ นะครับก็เนื้อสมองออกไปก็เป็นโพรงใช่ไหมเป็นโพรงแล้วก็โพรงอะไรอีกด้านหลัง ต่อยาวมาเลย อ่าโพรงไขสันหลัง เห็นไหมอยู่ทางด้านหลัง เนี่ยก็จะมีน้ำอยู่ด้วยต่อโยงกันมาถ้าตรงนี้ถูกตัดขาดเมื่อไหร่ตายไหม ตายนะฮะสมองไม่สามารถสั่งการผ่านร่างกายมาได้ร่างกายก็ตอบสนองไปยังข้างบนไม่ได้หรือเป็นอัมพาต ก็ได้นะครับเชื่อมโยงกันเห็นไหมเชื่อมโยงโพรงสมองก็เป็นที่อยู่ของสมองโพรง ไขสันหลังก็เป็นที่อยู่ของไขสันหลังนั่นเองนะฮะ นะก็มีโพรงกะโหลกศีรษะและโพรงสันหลังกระดูกสันหลังนะฮะเป็นที่อยู่ของ spinal cord หรือไขสันหลัง โพรงกะโหลกศีรษะก็เป็นที่อยู่ของ brain หรือสมองนะครับ อืม จริงๆแล้วก็ต้องต้องเอ่อความรู้เบื้องต้นพวกนี้ก็จะต้อง อันนี้ก็จะพูดถึงธรรมชาติของร่างกายว่าเราอยู่กันไม่ได้ไงเราต้องมีกลไกการมีชีวิตรอดนะการรักษาขอบเขตการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตการตอบสนองอันนี้เป็นกลไกที่มีอยู่ในร่างกายอาจารย์จะไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับ จะผ่านไปเร็วนิดการย่อยต้องมีไหมมีระบบเมตาบอลิซึมการเผาผลาญอาหารซึ่งต้องใช้ธาตุไฟเรา นะอันนี้ก็ต้องมีอยู่ในร่างกายถ้าเราเรียนจะต้องเรียนละเอียดการขับถ่ายนะการขับของเสียออกต้องมีหมดนะครับ การสืบพันธุ์มีไหมต้องมีครับไม่งั้นดำรงชีวิตดำรงสืบ ดำรงเผ่าพันธุ์ไม่ได้นะครับมีการแบ่งเซลล์แบ่งตัว division จากสองเซลล์เซลล์พ่อเซลล์แม่อย่างละเซลล์มารวมกันจากสองเซลล์ขยายเป็นไม่รู้กี่ล้านเซลล์นะครับแล้วก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรมออกมาอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ นะครับ นะฮะการเจริญเติบโตแล้วก็ต้องมีเซลล์ก็ต้องขยายตัวขึ้นนะแบ่งหน้าที่กันไปแล้วก็มีกลไกควบคุมการทำงานของร่างกายเราระบบประสาทนะระบบกล้ามเนื้อระบบฮอร์โมนนะฮะต่างๆช่วยควบคุมอุณหภูมิต่างๆทั้งหมดนะกลไกควรควบคุมทั้งหมดเลย นะฮะระบบประสาทมีศูนย์สัญญาณที่สมอง นี่จันจะคร่าวๆเดี๋ยวก็ นะฮะ จะข้ามไป เป็นเป็นรายละเอียดเยอะถ้าใครมีเวลาอนาคตก็ถ้ามีเล่มนี้ก็ไปอ่านทำให้เราเข้าใจมากขึ้น ร่างกายก็ต้องมีกลไกทุกอย่างนะครับปกป้องตัวเองซ่อมตัวเองได้หมด นั้นละเอียดมากนะครับ นี้มาดูถึงเซลล์ สิ่งที่เล็กที่สุดในร่างกายที่มีชีวิต ในร่างกายของเราก็คือเซลล์เราเริ่มจากเซลล์เซลล์เล็กๆนะอาจจะเป็นเซลล์ที่มองเห็นเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วมองเห็นได้ก็คือเซลล์ ไข่ ไข่ของของผู้หญิงเนี่ยสามารถมองเห็นด้วย เวลาตาเปล่าก็ได้หรือส่องกล้องนิดเดียวก็เห็นหรือมองด้วยตาเปล่าปกติเซลล์จะเล็กมากต้องใช้กล้องส่องลงไป แต่เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือเซลล์ไข่ของผู้หญิงเรา นะครับนี่อสุจิก็เป็นเซลล์ตัวหนึ่งแต่อสุจิก็ยังเล็กมากน้ำอสุจิหนึ่งซีซีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านตัว นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านตัว แต่กว่าจะไปถึงกว่าจะเข้าไปได้มีชนะตัวเดียว นะเพราะเราภูมิใจด้วย ภูมิใจด้วยไหม ว่าเราเป็นผู้ชนะ <laughs> ได้ได้ออกมาทุกทรมานในโลกนี้ <laughs> ออกมาต่อสู้นะครับ อ่า นั้นเซลล์ก็มาดูเซลล์ก็ต้องมีโครงสร้างนะครับเซลล์เองต้องมีโครงสร้าง นี้เวลาเราผ่าเข้าไปเซลล์ก็จะในเซลล์เล็กๆเองเลยเล็กๆเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่เขาอยู่ได้ นั้นเขาก็จะต้องมีอะไรไหมมีทั้งกลไกการป้องกันตัวเองการขับถ่ายการกินการอะไรมีเหมือนเหมือนเราหมด เซลล์เล็กๆลงไปเลย นะก็จะแบ่งหน้าที่มีการสร้างโปรตีนมีการเก็บอาหารมีการทำลายเชื้อโรคนะเซลล์เข้าไปแล้วแต่ละเซลล์ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆเซลล์ไหนทำหน้าที่อะไรก็จะเป็นอวัยวะ นะเซลล์พอรวมกันก็เป็นเนื้อเยื่อพอเนื้อเยื่อรวมๆกันนำหน้าที่เหมือนกันก็เป็นอวัยวะเช่นปอดเช่นตับ นะครับพอหลายอวัยวะรวมกันก็เป็นระบบนะครับพอเป็นระบบเสร็จก็เป็นร่างกายเรา ต้องประกอบเพราะฉะนั้นเล็กที่สุดในแต่ละส่วนก็คือ เซลล์นะครับเซลล์ นะอันนี้เขาก็จะแบ่งออกมาอาจารย์จะไม่ลงลึกแต่ละเซลล์บางเซลล์ก็ทำหน้าที่ผลิต โปรตีนเก็บสะสมไว้บางหน้าที่ก็มีเซลล์ผิวหนังปกป้องมีการเซลล์ขับของเสียนะครับทำหน้าที่ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบซึ่งซึ่งมันจะลึกมากแล้วมันจะต้องช้ามีเยื่อหุ้มเซลล์ปิดไว้ปกป้องด้วยเหมือนผิวหนังเราไหม นะไม่ให้โดนกับสิ่งแวดล้อมอะไรจะเข้ามาต้องต้องคุยกันก่อนผ่านได้ไม่ได้ นะเซลล์ก็เหมือนลูกโป่งแล้วกันลูกโป่งแล้วผนังลูกโป่งก็คือผนังเซลล์ข้างในก็จะมีอะไรเยอะแยะเลย นะครับถึงจะเติบโตมาได้ข้างในก็ต้องมีน้ำอยู่ด้วย มีน้ำหล่อลื่นเซลล์มีตัวค้ำโครงสร้างทำให้เซลล์มันอยู่กลมๆหรือแบนๆได้ มันจะต้องมีโครงสร้างเหมือนกระดูกเนี่ย เราเนี่ยถ้าเราไม่มีกระดูกเกิดอะไรขึ้น ลงไปกองนะ นะลงไปกองไหลเหมือน <laughs> เหมือนอะไรไปเลยนะครับฟองน้ำอะไรไปเลยนะอันนี้ อันนี้เขาก็จะขยายดูว่า ผิวหนังแม้แต่ผิวหนังเราบอกว่าเซลล์ผิวหนังเวลาเราส่องกล้องไปลึกๆมันก็จะมีช่องว่างให้เข้าออก นะฮะอันไหนจะเข้าได้ออกไม่ได้อันไหน โมเลกุลใหญ่ก็เข้าไม่ได้ นะฮะก็จะมีแยกออกไปเยอะแยะ นะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างภายใน เรารอยต่ออาจารย์จะข้ามไปมีไซโตพลาซึม เป็น เป็นของเหลวที่อยู่ในเซลล์ นะซึ่งเป็นตัว ซึ่งจะมี อวัยวะเล็กๆอีกทีหนึ่งเขาเรียกออร์แกเนล เซลล์ว่าเล็กแล้วนะแต่ยังมีย่อยลงไปอีกไปอยู่ในนั้นอีกในลูกโป่งของเรานะฮะเขาข้างในบรรจุน้ำยังมีเศษนู้นเศษนี้ลอยอยู่อีกไม่ใช่ว่าอยู่แค่น้ำแค่นั้น เซลล์พวกไอตัวย่อยๆพวกนั้นก็จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ต่างๆกำจัดเชื้อโรคบ้างสร้างโปรตีนเดี๋ยวต่อใหม่มันจะต่อยี่สิบนาทีก็ได้